ล่าสุดนี้ลิซ่าBlackpink กวาดอันดับหนึ่ง iTunes ขึ้นแท่นศิลปินหญิงแห่งทศวรรษ ลิซ่าBlackpink ยังคงปังอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ กับผลงานเพลงเดี่ยวอย่าง LALISA และ Money ซึ่งได้ปล่อยเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และแน่นอนว่าประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายเลยทีเดียว และกลายเป็นกระแสไปทั่วโลก และล่าสุดนี้ก็คว้าอันดับหนึ่งในชาร์ต iTunes ในแอฟริกาใต้ กลายเป็นศิลปินเคป๊อปหญิงคนแรกที่ทำได้ นอกจากนี้ก็เพิ่งจะคว้าอันดับหนึ่งในเกาะเคแมน และนอกจากสถิตินี้ทำให้ลิซ่าBlackpink ขึ้นแท่นศิลปินหญิงแห่งทศวรรษ กลายเป็นหนึ่งในสองศิลปินหญิงแห่งทศวรรษที่ได้อันดับหนึ่งในชาร์ต iTunes อย่างน้อย แปดสิบ ประเทศ โดยลิซ่ากวาดไปทั้งหมด แปดสิบสาม ประเทศ รองจากอเดล ซึ่งทำสถิติไว้ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ประเทศ